โรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนระดับอนุบาล ประจำปีการศึกษา 2559 รับสมัครตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2559 สามารถติดต่อได้ที่ 073 709 756 073 709 757 และ 084 633 6596
والسرور فيك العطايا والأجور، يا مرحبا
สำหรับอนุบาล 1 อายุ 3 ปีบริบูรณ์ เกิดก่อนวันที่ 16 พฤษภาคม 2556 อนุบาล 2 อายุ 4 ปีบริบูรณ์ เกิดก่อนวันที่ 16 พฤษภาคม 2555 อนุบาล 3 อายุ 5 ปีบริบูรณ์ เกิดก่อนวันที่ 16 พฤษภาคม 2554
Bien.
หลักฐานการรับสมัคร
We welcome you
สำเนาสุติบัตรนักเรียน สำเนาบัตรประชาชน บิดา มารดา รูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว จำนวน 2 รูป
Peace, love and joy.
โรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยา ยึดมั่นในศาสตร์ ปราดเปรื่องวิชา พัฒนาสังคม
Ramadan.
โรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยา ตั้งอยู่ที่ 19/2 หมู่ 4 ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส 96000